ลองเครื่องดื่มญี่ปุ่นประจำเดือนเมษายน สองพันสิบเจ็ด สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็น calpis นะคะที่มีแคลอรี่แค่ศูนย์เท่านั้นนะคะ เขียนว่า คาราดะ calpis คาราดะเนี่ยก็แปลว่าร่างกายนะคะ น่าจะหมายถึงว่ามันดื่มแล้วแบบมันมันไม่อ้วนมัน healthy อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ศูนย์แคลอรี่นะคะ ราคาก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเยนค่ะ เดี๋ยวลองมาดื่มกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อืม อร่อย คือมันก็คือ calpis แหละ แต่ว่าความหวานเนี่ยก็คือจะน้อยลงหน่อย แล้วก็เจือจางค่อนข้างเจือจางนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยโอเคเลยทั้งเรื่องของความหวานดื่มแล้วสดชื่นเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญศูนย์แคลอรี่ด้วยค่ะ เต้นและตัวนี้นะคะที่เมืองไทยก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยนะคะสำหรับ cocacola Plus ค่ะนะคะ ก็มีที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ แล้วก็อีกหลายประเทศแต่ว่าเมืองไทยยังไม่นำเข้านะคะณตอนที่เราอัดวิดีโออยู่นี้นะคะ ก็จุดเด่นของเขาคือจะมีแคลอรี่แค่ศูนย์นะคะ ก็คือไม่มีแคลอรี่นั่นแหละ แล้วก็จะมีเส้นใยอาหารสูงด้วยนะคะ ก็คือช่วยเรื่องของการขับถ่ายของสุขภาพนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอดูข้อมูลด้วย แล้วก็ช่วยให้ไขมันเนี่ยดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้น้อยลงนะคะ ลดการสะสมของไขมันด้วยโหคุณสมบัติแบบนี้นะคะ มันฟังดู healthy มากเลย แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนี่เดี๋ยวลองมาดื่มกันเลยนะคะ จะเปิดเลยนะอ๋อนี่ โอ้ เป็นควันขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะดื่มแล้วนะอืม ความซ่านี่มันก็คือยังเป็นโค้กอยู่แหละ แต่ว่าจะรู้สึกว่าความหวานเนี่ยจะน้อยกว่าโค้กทั่วไปนะคะ ยังไงดีอะ เหมือนจะน้อยกว่าพวกโค้กซีโร่อะไรอย่างงี้ด้วยนิดนึงด้วย เออ ก็ให้ความรู้สึกที่มันไม่ค่อยต่างจากโค้กธรรมดาทั่วไปเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าความหวานน้อยลง สำหรับเราที่เป็นคนไม่ค่อยชอบทานเครื่องดื่มหวานๆเท่าไหร่เนี่ย มันโอเคเลยนะคะ แล้วก็เห็นเขาว่าให้ทานควบคู่กับมื้ออาหารนะคะ วันละหนึ่งขวดเนี่ยก็จะเป็นช่วยเรื่องสุขภาพได้ อ่า ก็ยังไงก็ต้องลองกันดูนะคะ ทานแบบต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นเป็นประจำก็ดื่มเฉพาะเวลาที่มาละกัน ให้ชนแก้ว มาถึงเรื่องการดูแลผิวพรรณกันบ้างค่ะ เต้นเต้น ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคอลลาเจนพร้อมดื่มนะคะจาก shiseido ค่ะ นะคะ ชื่อว่า The Collagen X นั่นเองค่ะ ก็เวลาที่เดินทางเนี่ย เราก็จะไม่สะดวกดื่มแบบผงชงใช่ไหมคะ ก็เลยจะซื้อแบบขวดอันนี้ดื่มค่ะ ก็จะมีขายในร้านขายยาทั่วไป แล้วก็อาจจะเป็นใน convenience store บางที่ด้วยค่ะ อันนี้เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขียนว่า calorie off ด้วยค่ะ นี่ก็ต้องเขย่าก่อนนะคะ ตัวแคลอรี่เนี่ย อ่าสำหรับหนึ่งขวดนี้นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ก็จะมีแคลอรี่อยู่ แปดจุดห้า แคลอรี่ค่ะ แน่ ราคาเนี่ยก็ สองร้อยห้าสิบ เยนนะคะสำหรับขวดนี้ ดื่มวันละหนึ่งขวด จะดื่มมานะ กำไป อืม ก็เหมือนจะมีเป็นกลิ่นผลไม้นะ กลิ่นแบบกลิ่นคล้ายๆกลิ่นองุ่นอะไรอย่างเงี้ย สำหรับส่วนตัวเราคิดว่ามันโอเคตรงที่มันไม่หวานมากเกินไป เราจะไม่ชอบแบบพวกคอลลาเจนที่แบบเป็นรสผลไม้แล้วแบบรสหวานแบบหวานแหลมๆอ่ะ มันรู้สึกเหมือนกินยาน้ำของเด็กอ่ะ หรือไม่ก็แบบน้ำผลไม้ที่ขายหน้าโรงเรียนประถมอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เราว่ารสชาติโอเคเลยค่ะ ก็ลองดูนะคะ นี่ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินคันไซแล้วนะคะ กำลังจะกลับแล้ว ก็แวะซื้อน้ำที่ Family Mart ที่อยู่ในหน้าเกตนะคะ อันนี้น้ำอันแรกนะคะจะเป็น Premium Morning Tea นะคะ เพิ่งออกใหม่จากซันโตรี่ค่ะ เห็นเขาโฆษณาว่ามันจะเป็นน้ำชาที่ใส เป็นชามะนาวใสนะคะ ราคาอันนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เยนนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ เฮ้ย มีอันนี้ด้วยน่ารัก แกะแล้วนะ อืม มีกลิ่นมะนาว เฮ้ย อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ แต่มันให้ feel เหมือนเป็นแบบน้ำเลมอนเนดใสๆมากกว่าที่จะเป็นชา คือแบบไม่ต้องเรียกว่าชาก็ได้ บอกว่าเป็นเลมอนเนดก็ได้อ่ะ ชอบ อืม นี่นะคะ ซื้อได้ใน convenience store ทั่วไปค่ะ ลำดับถัดมาค่ะ ซื้อมาสองอันนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำผักผลไม้นะคะ ก็ขายใน Family Mart เช่นกันนะคะ อันนี้ยี่ห้อ Shine and Shine เป็นแครอทแอปเปิลนะคะ แต่มันไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะคะ มันเขียนว่า made in Hong Kong แหม import มาด้วยนะคะ ขวดนี้เป็นแครอทแอปเปิลราคา สามร้อยเก้าสิบแปด เยนนะคะ สามร้อยเก้าสิบแปด เยน ก็ร้อยนิดๆนะก็พอๆกับเมืองไทยแหละพวก cold press juice ก็ราคาประมาณนี้แหละเขย่าก่อนกิน สามร้อยเก้าสิบแปด เยนนะคะ ดูแพ็กเกจชัดๆแกะแล้วนะ จากฮ่องกงด้วย อืม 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 กลิ่นแครอทนะ อืม มันก็คือแครอทกับแอปเปิลนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกินที่ไทยแหละ ด้วยราคาก็ถือว่าโอเคค่ะ
มาคิดอีกทีเราว่ามันแพงไปหน่อยนะ
Healthy จบแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ บ๊ายบาย